สวัสดีชาว Socialcam แล้วก็ YouTube นะคะแพรวค่ะ วันนี้นะคะแพรวจะมารีวิวนะคะ แผ่นมาร์กหน้ากับครีมจับลอนผมดัดนะคะ มีคนถามมาเยอะเลยนะคะสำหรับมาร์กที่แพรวใช้มาร์กหน้าตอนนี้นะคะ คือใช้มาค่อนข้างหลายยี่ห้อ แต่ว่าตอนนี้บังเอิญว่ามีช่วงหนึ่งที่แผ่นมาร์กที่บ้านหมด ก็เลยไปหาซื้อมาร์กแล้วก็แบบว่าหาที่ร้านแบบว่าง่ายๆ ไม่ไกลมาก ก็ไปเจอตัวนี้ค่ะใน Family Mart แล้วก็มีเห็นขายอยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ยี่ห้อนี้เลยนี่ Jap Whitening and Firming Mask นะคะ สีชมพูอย่างนี้แหละค่ะ เขาบอกว่าเพิ่มความขาวกระจ่างใสและไร้ริ้วรอยนะคะ คือแพรวใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าหน้าดีขึ้น ก็คือขาวขึ้น นิ่มขึ้นนะคะ ริ้วรอยที่มีก็ว่าลดลงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้านิ่มและแต่งหน้าง่าย แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยทีเดียวนะคะ ราคาไม่แพงมากค่ะ คือหาซื้อใช้ง่ายแล้วรู้สึกว่ามันดีจริงๆ ก็ลองลองลองไปใช้ดูเนาะ รีวิวให้ชมกันสำหรับใครที่ถามมาสำหรับยี่ห้อนี้นะ Jap Whitening and Firming Mask ค่ะ หาซื้อได้ง่ายมากเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ถามมาเยอะตั้งแต่แพรวไปดัดผมมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะคะ ก็อยากรู้ว่าดัดร้านไหน ดัดร้าน Black Hair นครสวรรค์นะคะ จะบอกว่าพี่เขาน่ารักมาก สวยมากและดัดผมดีมาก แล้วครีมที่ใช้จับลอนผมดัดหลังที่เราดัดมาแล้วใช่ไหมคะ เราจะมีครีมจับลอนผมดัดคือการขยุ่มนั่นก็คือตัวนี้ มาจากร้านพี่แบล็คเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าร้านค้าทั่วไปจะมีขายหรือเปล่า แต่จะบอกว่าใช้ดี เพราะว่าตั้งแต่ดัดมาแล้วก็มาสระผมนะคะ จะใช้ตอนที่ผมแห้งหมาดๆนะคะ สระเสร็จแล้วก็จะใส่ตัวนี้เลยนะคะ คือบีบแล้วเนื้อครีมก็หอม มีกลิ่นโอเคอะไม่มีสารเคมีมากในความรู้สึกแพรวนะ แล้วก็ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไป คือใช้หน่อยเดียว แล้วเวลาเหยาะเสร็จใช่ไหมบีบมาปั๊มปั๊มปั๊มมาสองที ก็ขยุ่มเลย ตอนแรกอะดัดผมก็กลัวเหมือนกันว่าดัดมาแล้วอะกลัวแบบว่าสระแล้วอะมันจะไม่เหมือนเดิม จะไม่โอเค ครีมเคยดัดผมมาแล้วไปเจอครีมที่จับลอนดัดแล้วมันเหม็นแล้วรู้สึกว่าผมมันเสียแล้วมันก็ไม่ชุ่มแบบเนี้ย ตลอดเวลานี้คือใส่ไปแล้วนะ แล้วก็ใส่มาประมาณสิบกว่าชั่วโมง ผมก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลย รู้สึกว่ามันโอเคจริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าร้านมีร้านทั่วไปมีขายหรือเปล่า ถ้าใครไม่มีก็สั่งได้เลยนะคะ ร้านพี่ Black นะคะ Black Hair นครสวรรค์นะคะ ก็อยากสอบถามรายละเอียดก็โพสต์มาได้เลยในเฟซของแพรวนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะ ก็มารีวิวสองอย่างค่ะที่หลายๆคนถามกันมา ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะ แล้วก็ใครๆที่อยากทราบนะคะ ที่จริงไม่ใช่คนสวย ไม่ได้บ้าแบรนด์ ไม่ได้บ้ายี่ห้อ คือใช้อะไรที่มันหาง่ายๆ เพราะเป็นคนใช้อะไรกับหน้าและผมน้อยอยู่แล้ว เพราะเป็นคนขี้เกียจ <laughs> อย่างหน้า ก็ใช้แค่นี้แหละ เต็มที่การบำรุงหน้าของเราคือการมาร์ก ล้างหน้ากลางคืนไม่ทาครีม ทาครีมตอนกลางวัน ยังไงก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ มาร์กหน้ากับนี่นะ ครีมจับลอนผมดัดนะคะ สองอันนี้นะ ปุ้ง โอเค ครั้งหน้าอยากทราบอะไรนะคะ ก็โพสต์มาถามในเฟซนะคะ YouTube แล้วก็ Socialcam นะคะ สามช่องทางนะคะสำหรับ YouTube ก็แพรวชมพู Channel นะคะ P R A E W C H O O M P U นะคะ แพรวชมพูนะคะ แล้วก็ Socialcam ก็เหมือน Facebook เลยค่ะ C H O O M เว้นวรรค P U เจอแน่นอนนะคะสำหรับแพรวก็ขอบคุณวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้สาวๆทุกคนสวยสมใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ